พอพ่อครูก็เท่าละเจ็ดสิบ จะอยู่ไปถึงร้อยห้าสิบถึงจะตาย นั่นใจจะเอาแปดสิบเท่าตุลุงก็แล้วแต่ พ่อครูนี่ไปง่ายนะนั่นใจเนอะเตรียมไว้ ไหวสาพระคุณเจ้า อันมีชื่อว่าท่านพระอาจารย์ธนพล พิมมศิริ พิมพศิริ หรือตุเจ้า หรือท่านอาจารย์เนี่ยก็ชื่อเล่นว่านะ ตุปีปาม แล้วก็ท่านอาจารย์การเจ้าห้องในโทรศัพท์ห้องเหมือนทุน้องว่าทุพิมปานะ ก็ม่วนงามเหมือนกัน วัดสลีดอนมูล กับเมืองเอาวัดสลี คนไทยวัดศรี วัดสลีดอนมูลอ่าแจ้ซ้อน เลขานุการ เจ้าคณะตำบลแจ้ซ้อน นะครับเนอะเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ เมืองปานแจ้ฮ้อนแจ้โฮม ไว้สาธุปีได้อื่อกะโลงตามแบบเบ้าโบราณล้านนาเชียงใหม่นคร และเมือง อ่า ปานเอานะครับเนอะอ่ายืดแล้วก็แบนน้อยๆ อ่าดีเจปอเสียงลำเนอะอ่าทุกท่านประนมมือเงียบนะครับ
ขอโอกาสนะครับพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านพระราชปัญญาภรณ์ รองเจ้าคณะภาคหก ที่ได้มาเป็นอธิบดีสงฆ์ในวันนี้ ตัวอาตมาภาพจะได้ นำ คณะสงฆ์และคณะศรัทธาท่านทั้งหลาย ได้กราบขอขมาขอสุมา หลวงพ่อเมตตาอิติมันโต เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะมีพิธีการประชุมเพลิง ในอีกบึดใจหนึ่งขอคณะศรัทธาทั้งหลาย ถูกตั้งอกตั้งใจเน้อ
เต็มที่นักเก่งอกเก่งใจค่อยๆว่าไปไม่สั่นไม่กลัว สั่นสู้ สั่นสู้
อา อนิจจัง บ่เที่ยงมั
อ่าเร่งเร่ง่เร่งเสียงลูกพี่กันน้อยนะครับ
น สัจจัง กายกับเกิดพินทาง เงียง ความ หลวงพ่อเมตตา อิทธิมันโต ตน บุญกว้าง ยังบ่อยู่เกินค้าง เนา นาน เจิญเทวดาเทพไทย โปรดได้ส่องหู เล็งหา นำดวงวิญญาณ ตานเจ้า ไต่ เต้า เข้า สู่ สวรรค์ วิมานบน เป็นเทวบุ ตร เอกอ้าง เสพสร้าง เสวยผล หมดห่วงกังวล ไต นเจ้า สานุศิษย์ศรัทธา หนุ่มเฒ่าจากเตื่อมตานจม ทุกโศกไม่ ได้ มาลาย ทายถอน เสวยสุขถาวร เมืองอมรเมฆฟ้า สาธุจะนา ตุข้าขอ ขมา แม่นได้ประมาทา ด้วยกาย และวาจา มโนมนา พิษผวน แบบเบา ขอดวงวิญญาณ ต้านเจ้า โต โพ ดคุณนา ขอนิมนต์ท่านเจ้าเคลื่อน คาย ขึ้นสู่ ปราสาทงามตา ที่ลูกศิษย์ และศรัทธา ปากัน แต่งสร้าง ตานเฮือเป็นยานเล่มกว้าง เข้าสู่ นิพพานเถิน สงสารนี้นานาเล ย สั่งมาแสนจะยากยุ่ง เหมือนสายใย แมง กามปุง ลอดผ่านไป มา ว่าโอยหนอโอย หนอ บัดนี้นา มาสงสาร หลวงพ่อเมตตาอิทธิมันโต เจนลำตะวามาลาบสอง ตาไต ว่าไอลาว มาขาดมือมอน มาลาขาไปนิ่ง เหมือนนาคร ปบอาวร ศรัทธาเจนลำ ตะว่าตันเจ้ามาลา ลาไว้ ตั้งกุฏิวิหารศาลางามตั้งกลางพวงแก้ว ตันมาลา ไว้แล้วไป สู่ปราสาทแก้ววิมาน บน ดวงดาวอยู่ฟ้ามืดลับดับแสง บ่ส่องเล็งแยงยังต้องโลกลา ท่านเจ้ามาตาย ละไปโลกลาก็สั่งอำลากรรมแล้ว จากเก่าเว้นลาง มาตันบ่แก้วตันมาได้ลาไป ลับดอยมี ผ้า ไปผาสลาย ตีเวใจ ภาษา หลังกว้าง ขอบุญตั้งหลาย ที่ท่านได้สร้างจุงได้บันดาลทรงอยู่ บุญกินบุญตาน สตาจูผู้ จุงได้ไป อัว ฟ้า ขอเฮือไปเถิง ไปเถิงตันเจ้าได้ไปเตรียมกำสมปาน ถึงตีแล้ว แก้วเจ้าตั้งสาม ถึงนี้ละปานเป็นยอดเนื้อเจ้าสาธุสา
อ่า
ธุสาธุ